สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเอกเซนตโนน้อง <laughs> ที่เล่นเกมด้วยกันชวนผมอยู่ประจำซึ่งแต่ตอนเช้าเราว่าจะไปพาน้องไปกินข้าวร้านที่ผมกินมาตั้งแต่เด็ก คือนอกจากร้านข้าวแห่งความทรงจำก็คือกะเพรานั้นน่ะร้านป้าเนี่ยมีร้านข้าวหมูกรอบร้านนี้อีกร้านหนึ่งครับที่ผมเนี่ยฝากกูผมซื้อทุกวันครับตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุประมาณ15-16 คือที่ฝากเขาซื้อเพราะว่าเขากับเจ้าของร้านเนี่ยเป็นเพื่อนกันครับแล้วเขาจะให้เยอะมากแล้วเราสามารถสั่ง add on ได้ว่าถ้าผมอยากกินข้าวมันไก่ราดน้ำหมูแดงหมูกรอบได้ไหมได้ครับถ้าผมอยากกินข้าวมันไก่โดยที่ไม่ใช่ข้าวมันได้ไหมได้ครับผมอยากกินข้าวมันไก่ผสมหมูกรอบได้ไหมได้ครับผมสามารถ add on ได้ทุกอย่างในร้านที่เขามีครับผมสามารถสั่งข้าวมันไก่ทอดพร้อมกับราดน้ำกะเพราก็ได้ครับคือเขาร้านนิสัยดีมากแล้วก็ให้เยอะมากครับ60 บาทเดี๋ยววันนี้จะพาเอกไปกิน
จะใส่ในตะกร้าค่ะ
จนกระทั่งตัดสินใจว่าอยากสอบเลื่อนขั้นจึงตัดสินใจเข้ามาสอบแต่สุดท้ายถูกปัดตกในลักษณะนี้อาจจะต้องพิจารณาในกรณี
เอาเลย เอาอะไรหมูกรอบข้าวมันไก่อะไรเงี้ย
หมูกรอบ
หมูแดง
เอา recommend ของเฮีย
ตรงนี้ก็ได้ครับกรอบ
น้ำเยอะนะห่อหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำจิ้มไก่2 ถุง เดี๋ยวก่อนเจม อันนี้หมูกรอบ แล้วก็ไก่ต้ม
ครับ
นี่ทุกคนเราก็ได้ข้าวหมูแดงหมูกรอบในตำนานของเฮียหมีมา
ใช่แต่ว่าวันนี้ซื้อมาเป็นข้าวหมูกรอบกับของกูเนี่ยเป็น ไก่ต้มกับผสมหมูกรอบ โดยที่ไม่ใช้ข้าวมัน
มันจะเป็นยังไงวะทุกคน
มันก็กินกับก็กินเหมือนกับ ใช้น้ำจิ้มไก่ต้มอ่ะ เออแล้วก็เป็นข้าวแบบข้าวสวยของเอกเป็นข้าวหมูกรอบพิเศษ60 บาท
นี่ก็คือข้าวเช้าของเรานะครับนี่ อันนี้ของพี่หมีเป็นอะไรนะ
ข้าวไก่ต้มกับหมูกรอบ
นี่ ดูหมูกรอบนะ ชิ้นนี่ไม่ธรรมดานะชิ้นใหญ่มากเลย
หนา
หนาๆอันนี้เท่าไหร่นะ
ๆ60 บาท
60
เพราะเนี่ยจานละ60 บาท
60อ่ะอันนี้ข้าวหมูแดงแบบนี้60หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
คือดูความหนาของมันดิ เนี่ย
คือแบบ
ไอ้เหี้ยมันหนามากเลยด้วย
บางเจ้านี่ให้แบบชิ้นหนึ่งหั่นครึ่งอ่ะ
เออมันประมาณนั้นแหละ
แล้วเราก็จะมีของกินเล่นอยู่ตรงนี้
เป็นขนมจีบที่แบบบ้านๆครับ30 บาทแล้วก็โรยแบบแป้งเกี๊ยวกรอบแล้วก็กากหมูแล้วก็เป็นซอสเปรี้ยว
ต้องใช้ดวงด้วย
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้มาขายทุกวันนะครับร้านนี้
นี่ครับคำแรก มีอะไร หมูกรอบ
นะ
หมูกรอบเขาดีนะ คือมันไม่ใช่แบบเป็นหมูกรอบแข็งๆอ่ะ
อืม เออมันไม่ใช่ค้างคืนเว้ย
มันกรอบอ่ะมันโอเคสำหรับคนชอบหมูกรอบ แม่งอร่อยสัส
แล้วราคาเป็นไง
คือแบบ ราคาแม่งโคตรดีในราคา60 บาททุกคน
อ่ะอันในมอกรุงเทพอ่ะมีขายไหมข้าวหมูกรอบเท่าไหร่
มี ในมอกรุงเทพมี50 บาทแต่แม่งน้อยกว่านี้แล้วหมูหั่นมาเป็นบางๆคือแบบ
อ่า คือราคาถูกกว่า10 บาทแต่ว่าหมูบางกว่าแล้วก็ข้าวน้อยกว่า
ใช่ หมูบางกว่า ข้าวน้อยกว่าใช่แต่เนี่ยคือปริมาณแม่ง หาไม่ได้แล้วอ่ะในแถวเนี้ย
เออ60 บาทหาไม่ได้แล้วแถวนี้จริง
แม่งคุ้มอ่ะจริง
เออ คือแม่งหนาจริงเว้ย
เนี่ยลองเลยคือแบบเนี่ย ชิ้นแม่งหนาแบบเนี้ย บางที่แม่งให้มาแบบครึ่งนึงอ่ะ
เออบางๆอะไรเงี้ยสไลด์มา
เนี่ยจริงๆนะตั้งแต่จัดจานมาห่อนี้อย่างเดียวเลย ขออภัยที่ใช้มือแต่ดู ชิ้นประมาณแบบเนี้ย หาที่ไหนได้อีก ถ้าอันนี้เป็นรักแรกนะอันนี้ผมให้เป็นรักที่สาม
รักแรกมืออะ กูต้องขุดเคบับขึ้นมาพูดด้วยไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะไอ้เคบับคลอง10ไอ้คลอง10เคบับคลองสองอะไอ้เหี้ย
เขาไม่ผัวแล้ว
ได้ไงไอ้เหี้ยฝากไว้นะครับคุณเคบับคลองสองหลอกหัวใจน้องชายผมไปได้ยังไงครับตั้งหลายวีคตั้งที่ตัวเองบ่นแท้ๆพี่ผมไม่มีเงินจะซื้อเกมนะพี่เออใช่ก็ไม่มีดิมึงซื้อเคบับปี2ชิ้นชิ้นละ60-70ไอ้เหี้ย
เออใช่เขาอะไรนะตามมาตรฐาน
ไอ้เหี้ย